สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านมาใน EP ที่ 443 นะคะ 443 ราคาเดียวเลยวันนี้ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ ราคาองค์ละ 300 บาทนะคะ 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่ 1 กันเลยเนาะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ น้องขออนุญาตปรับกล้อง รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท พระผงสุพรรณเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 1เนื้อดินคือแห้งๆมันๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินนะคะ แห้งๆมันๆแบบนี้เลย สภาพเคยใช้มานะคะ รายการที่ 1 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เนื้อสีเงินค่ะตัวเหรียญเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะสวยๆค่ะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองสวยแบบนี้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอนะคะ องค์นี้ รายการที่ 2 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นะคะสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่มีกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตไม่มีเสียงกิ่งค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3น้องจัดส่งทุกวันเลยนะคะ น้อง มีรอบจัดส่งให้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ติดเสาร์อาทิตย์นะคะพี่ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเขียนปี2467ค่ะ ด้านหลังเขียนปี2467นะคะ สวยๆ เนี่ยนะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่4 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่5 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่5รายการต่อไปค่ะ รายการที่6ค่ะพี่ รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ องค์นี้นะคะ สภาพเก่าแบบนี้เลยอะนะ เนื้อเก่าๆ เนื้อเขียวๆ คราบเขียวทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สวยเดิมค่ะ สวยเดิม คราบเขียวๆ สวยๆ ทั่วทั้งองค์เลย พระพุทธชินราชนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่6นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่6ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่7นะคะ เป็นพระมเหศวนเนื้อชิน เนี่ยนะคะ พระมเหศวนเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ พระมเหศวนเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ เนื้อชินแห้งๆ รายการนี้ค่ะ รายการที่7 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่7ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 8 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อสีเงินค่ะพี่ เนี่ยนะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ใต้ฐานนะจ๊ะ ใต้ฐาน เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีเงินเก่าแบบนี้ค่ะ รายการที่ 8 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดกันนะคะ ราคาไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นยันตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆเก่าๆนะคะ สภาพเคยใช้ค่ะ รายการที่ 9 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะ ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะ เหรียญแบบนี้เลยนะคะ เหรียญแบบนี้เลย 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ลงรักปิดทองเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ มีคราบลงรักปิดทองเก่ามาแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆ เนื้อหนึบๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 พระเนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนเลยค่ะ ลงรักปิดทองเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ มันๆสภาพเคยผ่านการใช้มานะคะ รายการที่ 10 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือ เหรียญขอโทษทีค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ ใช่ไหม เหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบปีสร้างเนาะ ตัวเหรียญคือเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รอยตัดเขาสวยนะคะ รอยเขาเรียกรอยอะไรอะรอยสิว รอยตัดหรือรอยอะไรอะเนี่ยนะคะ ส่วนตัวน้องก็ดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเองนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเก่า สภาพยังดูดีอยู่นะคะ องค์นี้ ขอบข้างสวยค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ 12 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งค่ะ วัดท่ากระบือ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อสีเงินนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเขียนปี 2484 เนื้อสีเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆเนี่ยค่ะขอบข้าง รายการที่ 13 นะคะ300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญขอโทษทีค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเคยใช้มาบ้าง เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม สภาพเคยใช้มาบ้างค่ะ ใต้ฐานไม่มียันนะคะ ไม่มีรอยจาน รายการที่ 14 ค่ะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าแบบนี้ค่ะ ไม่มีห่วง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆไม่มีห่วงค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยสวยค่ะ สวยเก่า สภาพเคยใช้มาบ้างนะคะ องค์นี้ สภาพเคยใช้มาบ้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 นะคะ300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ของราคาไปต่อกันได้ค่ะ ทุกคลิปเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินฉลุลาย เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469เนื้อสีเงินฉลุลายสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนื้อเหรียญนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆนะคะ สภาพเคยใช้มาบ้างค่ะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญฉลุลายนะคะ เนี่ยนะ รายการที่16นะคะ300 บาท300 บาทค่ะ รายการที่16รายการต่อไปค่ะ รายการที่17นะคะ เป็นนาคปกนะคะ นาคปกเนื้อชิน องค์นี้นะ เจ้าของเดิมเขาเรียกว่านาคปกนะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ไม่รู้นะว่าใช้ชื่อนี้หรือเปล่า เนี่ยนะคะ นาคปกเนื้อชินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้รายการที่17ค่ะ300 บาท รายการที่17นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่18แล้วเนาะ รายการที่18นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้มานะคะ องค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย สภาพใช้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่18 300 บาทนะคะ รายการที่18ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่19รายการที่19นี้นะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินปิดทองด้านหน้าสวยๆมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ เนื้อชินคือแห้งมากๆนะคะ เนื้อชินแห้งมากๆ ปิดทองด้านหน้าสวยๆมาแบบนี้เลยค่ะ ทองสวยนะคะ องค์นี้ทองสวย เนื้อชินแห้ง เนี่ยนะ หน้าตาชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่19 300 บาทค่ะ รายการที่19เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ เหรียญหล่อโบราณสวยๆเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้มาค่ะ ตัวเหรียญเขียนปี 2478 ตัวเหรียญเขียนปี 2478 นะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้เหรียญหล่อโบราณนะคะ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะ สวยเก่าค่ะ สภาพใช้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกา เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ สวยๆค่ะ เนื้อดินแห้งๆ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนื้อดินสวยๆนะคะ แห้งๆเลยค่ะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ สีสวยแบบนี้ รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ ผงจุกเก่าแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเขียนปี 2517 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก 3 ห่วงกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 สวยเดิมนะคะ สวยเดิมเลี่ยมกรอบ 3 ห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะ มีโค้ดด้านหน้าค่ะ 300 บาท รายการที่ 22 นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนได้เลยนะคะ มุมขวานะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะ ราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปกันเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะ องค์นี้ เป็นพระลีลาเนื้อชินเก่าๆ เนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ เนื้อชินเก่าๆนะคะ เนื้อชินแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สภาพดี คราบสวยนะคะ องค์นี้คราบสวย ลีลาเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวย รายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นครุฑนะคะ ครุฑเนื้อโลหะสีเงินเก่าแบบนี้ค่ะ องค์นี้เป็นครุฑนะคะ เนื้อโลหะสีเงินเก่าแบบนี้เลย ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก ใต้เนี่ยนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยนะคะ สวย รายการนี้ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ 300 บาท รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้สภาพใช้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตากลีบดอกบัวล้อมรอบแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านข้างสวยนะคะ สวย ตัวเหรียญสวยๆ เหรียญหลวงพ่อจาดไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีนะคะ สภาพใช้ รายการที่ 25 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียเนื้อสีทองสวยแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบปีสร้าง ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 26 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 27 แล้วนะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษเนื้อสีเงินสวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าสวยแบบนี้เลย สภาพดีใบหน้าท่านชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลย รายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะ ลงรักเก่าๆแห้งๆมาแบบนี้เลยค่ะ พระสมเด็จ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆนะคะ มาพร้อมใส่กรอบใส่ตลับสีทองสวยค่ะ ฝังเพชรล้อมรอบด้านหน้าแบบนี้ สภาพดีสภาพสวยมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะ รายการนี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้นะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะสุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ทั้งลูกค้าเก่านะคะ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลย ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ